การปฐมพยาบาลคนที่ได้รับสารพิษไซยาไนด์ ไซยาไนด์เป็นสารเคมีอันตรายที่ทำให้เกิดภาวะพร่องออกซิเจนในระดับเซลล์ โดยที่มันจะไปจับกับเฟอริกไอออนในไซโตโครม พูดง่ายๆ แม้คนไข้จะยังหายใจได้อยู่ แต่ออกซิเจนจะไม่สามารถถูกส่งไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ ในร่างกายได้ เพราะไซยาไนด์บล็อกไว้อยู่ค่ะ อาการของคนที่ได้รับสารพิษไซยาไนด์ก็คือ ปวดศีรษะ หน้าแดง ใจสั่น ชักเกร็ง หมดสติ และอาจตุยได้ภายในเวลา 10 นาที หลังจากนั้นคนไข้จะมีภาวะเลือดเป็นกรด หรือ metabolic acidosis จุดสังเกตว่าคนไข้คนนี้อาจจะได้รับสารพิษไซยาไนด์ก็คือ สีผิวบริเวณลำตัวของคนไข้จะยังเป็นสีแดงเหมือนคนปกติ แต่ปลายมือปลายเท้าจะเขียวม่วงคล้ำ แม้คนไข้จะหยุดหายใจไปแล้วค่ะ การปฐมพยาบาล 1. คนที่ผิวหนังและเสื้อผ้าสัมผัสโดนสารไซยาไนด์คือใช้กรรไกรตัดเสื้อผ้าออกเป็นชิ้นๆ เพื่อไม่ให้ร่างกายส่วนอื่นโดนสารพิษไปด้วย หลังจากนั้นก็รีบไปอาบน้ำฟอกสบู่ เพื่อลดสารพิษออกจากร่างกาย และรีบไปโรงพยาบาล 2. กรณีที่สูดดมหรือกินไซยาไนด์เข้าไป ถ้าคนไข้สูดอากาศที่มีไซยาไนด์ปนเปื้อนให้รีบออกจากบริเวณนั้น ถ้าออกไม่ได้ให้ก้มตัวลงต่ำ แต่ในกรณีที่คนไข้หายใจลำบาก หรือหยุดหายใจควรรีบสตาร์ท CPR แต่ไม่ควรผายปอดเพื่อหลีกเลี่ยงการได้รับสารพิษ และรีบนำส่งโรงพยาบาล 3. กรณีที่ไซยาไนด์เข้าตา ถ้าคนไข้ใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์อยู่ควรรีบถอดออก หลังจากนั้นก็ไปล้างน้ำสะอาดโดยให้น้ำไหลผ่านประมาณ 10 นาที และรีบไปโรงพยาบาลค่ะ